ไข่น้องแกสบี้เหม็นทำไงดี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ gatsby.com บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิท101นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า Gatsby สุขุมวิทหรือสแกน QR code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการทำความสะอาดปิกาปิกาจูนะคะของเจ้าหนูตัวผู้นั่นเองนะคะสำหรับมิมีป๊าป๊านะคะที่เลี้ยงเด็กชายอยู่นะคะ วันนี้นะคะเรามีคำแนะนำและวิธีการทำความสะอาดปิกาปิกาจูปิกาจิปิกาจูนะคะให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันก็เกิดการสะสมนะคะทำให้มีกลิ่นที่รุนแรงนะคะ และก็อาจจะก่อเกิดโรคหรือว่ามีภาวะอักเสบได้หรือบางตัวนะคะ ที่ไม่เคยทำความสะอาด แล้วเกิดการติดเชื้อก็อาจจะก่อให้เกิดหนองเกิดฝีได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยก็ง่ายแสนง่าย และมิมิกับป๊าป๊าก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องพาไปร้านเพื่อที่จะไป grooming หรือว่าพาไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอทำความสะอาดให้ เราสามารถที่จะทำความสะอาดปิกาจูน้องได้เลยที่บ้านง่ายๆ อุปกรณ์ก็น้อยมากๆนะคะทำตามนี้เลยจ้า การทำความสะอาดปิกาจูน้องตัวผู้นะคะ เราก็จะทำความสะอาดได้2แบบนะคะ ก็คือพาน้องไปอาบน้ำเลยนะคะ แล้วก็ล้างฟอกสบู่นะคะปิกาจูน้องนะคะ หรือไข่ตัวผู้นั่นเอง หรือแบบที่2นะคะ ก็คือถ้าเราไม่ได้อาบน้ำให้เด็กๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดเฉพาะจุดได้เช่นกันนะคะ ในกรณีนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำให้น้องแล้วเนี่ย เราก็จะต้องนำน้องนะคะมาเช็คแล้วก็มาเช็ดกันอีกทีนะคะ แต่การอาบน้ำให้น้องเนี่ยมันก็จะช่วยล้างสิ่งสกปรกได้ดีกว่าทำแบบแห้งนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีแชมพูอาบน้ำสำหรับสัตว์เล็กค่ะ cotton bud สำลีและก็ baby oil ค่ะ และก็อย่าลืมผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดด้วยนะคะ ในกรณีนะคะที่เราจะเช็ดทำความสะอาดพิกาจูให้น้องๆ โดยที่ไม่ได้อาบน้ำนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือน้ำเกลือนะคะ เราอาจจะเอาน้ำเกลือนะคะ ใส่ในฟ็อกซี่ก็ได้นะคะแล้วเราก็ใช้ฉีดพ่นนะคะ ไปในบริเวณพิกาจูนะคะ หรือไข่ของน้องตัวผู้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ บริเวณให้รอบเลยนะคะ แล้วก็ ใช้ baby oil นะคะ เช็ดทำความสะอาดไข่ของน้องตัวผู้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านในด้วยนะคะ ควรที่จะใช้ oil นะคะ หรือใครที่อยากจะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องมีสารหล่อลื่นนะคะ เพราะว่าพื้นผิวบริเวณนี้บอบบางมากๆเลยนะคะ และมันอาจจะทำให้น้องเจ็บได้ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะใช้ baby oil นะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการที่จะเช็ดทำความสะอาดด้านในนะคะ แล้วก็ใช้ cotton bud นะคะ ในการที่จะทำความสะอาดนะคะ ควักแคะนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในออกมานะคะ มันก็จะมีพวกแบบว่าขนหรือว่าเศษนู่นนี่นั่นนะคะ บางตัวก็จะมีหญ้าไป ซุกจุกอยู่ตรงนั้นนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องเอาออกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ และสำหรับตัวเมียนะคะ เราก็สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดหรืออาบน้ำและถูสบู่นะคะ บริเวณจิมิของเด็กๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะช่วยนะคะขจัดคราบแคลเซียมนะคะที่ติดอยู่ที่จิมิของเด็กๆนะคะ และก็ ช่วงบริเวณก้นนะคะ ด้านหลังนะคะ ช่วงขนนะคะ ตรงนี้นะคะมักจะเป็นสีเหลืองนะคะ ขนเหลืองๆเนื่องจากมีการโดนฉี่นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะมีมีป๊าป๊าก็จะต้องถูทำความสะอาดบริเวณนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าถ้าขนตรงนี้นะคะ เกิดการสะสมหมักหมมนะคะของแบคทีเรียนะคะ ก็จะก่อให้เกิดโรคผิวหนังได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าฉี่กัดก้นนั่นเองนะคะ บริเวณนั้นนะคะ ก็จะขนร่วงแล้วก็จะผิวแพ้แดงนะคะ มันก็จะ ไม่น่าพิรมเลยค่ะ สงสารเด็กๆนะคะ เพราะเด็กๆอาจจะแสบคันบริเวณนั้นได้ ฉะนั้นการทำความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ควรละเลยนะคะ ใครนะคะที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักเข้ามาเพื่อพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เก็บตกมาแล้วจ้า เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา gatsby.com gatsby.com ราคาเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทจ้า